รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาส่งกลับชุดสุดท้าย 3 คนไทย ที่เดินทางกลับจากดาวะประเทศอินโดนีเซีย เมื่อวันที่ 6 เมษายนกลับภูมิลำเนา ภายหลังกักตัวตามมาตรการเฝ้าระวังที่บริเวณที่พักนักกีฬา ภายในสนามกีฬาเมืองหลักภาคใต้อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครบ 14 วันแล้ว โดยทั้ง 3 คนมีภูมิลำเนาอยู่ในอำเภอหาดใหญ่ ตั้งแต่เช้ามีญาติมารอรับ ซึ่งก่อนเดินทางกลับทางจังหวัดได้มอบหนังสือสิ้นสุดการกักตัว พร้อมหน้ากากอนามัยและเจลล้างมือให้ นอกจากนี้สาธารณสุขยังแนะแนวทางปฏิบัติตัวระหว่างกลับไปอยู่ที่บ้านว่า ยังต้องสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างอีกระยะ ส่วนคนไทย 19 คนที่เดินทางกลับมาในชุดเดียวกันและติดโควิด -19 ขณะนี้ทั้งหมดอาการดีขึ้น รักษาตัวที่โรงพยาบาลหาดใหญ่นาหม่อม อำเภอนาหม่อม 16 คน และที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ 3 คน ในจำนวนนี้เตรียมเดินทางกลับบ้านในสัปดาห์นี้เช่นกันค่ะ